เมื่อปั๊มน้ำทำงาน ระดับน้ำในแทงก็จะเพิ่มขึ้น สวิตช์ลูกลอยก็จะตัดการทำงานของปั๊มน้ำ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อใช้งานสวิตช์ลูกลอย ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เบรกเกอร์ magnetic overload และสวิตช์ลูกลอยนะครับ สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้า overload นะครับ หมายเลข เก้าสิบห้า ออกจาก overload หมายเลข เก้าสิบหก ก็จะมาเข้าสวิตช์ลูกลอย สายสีน้ำเงินนะครับ จะเข้าสีดำหรือสีน้ำเงินก็ได้นะครับ ออกจาก overload เข้าสวิตช์ลูกลอย ออกจากสวิตช์ลูกลอย ก็จะมาเข้าคอยของ magnetic นะครับ เอ หนึ่ง ต่อไปนะครับ เราจะต่อสาย neutral ให้กับคอยของ magnetic สาย neutral นะครับ ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าคอยของ magnetic เอ สอง ตอนนี้นะครับ เราต่อวงจรควบคุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาต่อวงจรกำลังกันนะครับ สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าหน้า contact หลักของ magnetic นะครับ แอล หนึ่ง ต่อไปนะครับ สาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าหน้า contact หลักของ magnetic แอล สาม จ่ายไฟให้หน้า contact หลักของ magnetic แอล หนึ่ง และ แอล สาม แอล หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นสาย line แอล สาม นะครับ ก็จะเป็นสาย neutral สาย line และสาย neutral ก็จะมาเข้าหน้า contact หลักของ magnetic จะมาผ่าน overload ออกจาก overload ที หนึ่ง และ ที สาม ก็จะเป็นสาย line และสาย neutral ก็จะมาเข้าที่มอเตอร์นะครับ ที หนึ่ง นะครับ ก็จะมาเข้าสาย line ที สาม นะครับ ก็จะมาเข้าสาย neutral ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ on breaker ระดับน้ำเต็มแท้ง ปั๊มน้ำไม่ทำงาน เมื่อมีการใช้น้ำไปในแท้ง ระดับลูกลอยก็จะต่ำลง ปั๊มน้ำทำงาน เมื่อปั๊มน้ำทำงาน ระดับน้ำในแท้งก็จะเพิ่มขึ้น สวิตช์ลูกลอยก็จะตัดการทำงานของปั๊มน้ำ เมื่อมีการใช้น้ำไปในแท้งอีกนะครับ ระดับลูกลอยก็จะต่ำลง ปั๊มน้ำทำงาน ระดับน้ำเพิ่มขึ้น ตัดการทำงาน